นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์หรือน้องโบ๊ทว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐ เขตหกจังหวัดสงขลาให้สัมภาษณ์สื่อหลังจากแพ้เลือกตั้งซ่อมให้กับนางสาวสุภาพรกำเนิดพลหรือน้ำหอมจากพรรคประชาธิปัตย์ในเขตการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาสองปีที่ผ่านมาวันนี้ได้ถอดบทเรียนในการเลือกตั้งซ่อมครั้งที่แล้วโดยการเร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยตลอดสองปีที่ผ่านมานั้นได้รับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งนอกจากเรื่องปากท้องค่าครองชีพสูงราคายางพาราตกต่ำก็คือประเด็นหลักๆและบทเรียนของการแพ้เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาประชาชนเขตหกต้องการคนพื้นที่มีความสามารถจึงสร้างแรงบันดาลใจให้น้องโบ๊ทต้องลงสนามเลือกตั้งครั้งนี้ไปฟังเสียงของน้องโบ๊ทกันค่ะ
จากประสบการณ์ของผมตั้งแต่ลงเลือกตั้งซ่อมมาจนถึงวันนี้ประมาณสองปีกว่านะครับสองปีกว่าหลังจากที่ผมแพ้เลือกตั้งซ่อมมาผมได้มาทบทวนตัวเอง ปรับปรุง ขบคิดกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าปัญหาที่พี่น้องประชาชนยังไม่ไว้วางใจเราเนี่ยคือเรื่องใดนะครับจนมาในวันนี้ผมได้ตกผนึกนะครับได้มีแนวความคิดมากขึ้นว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งสงขลาเขตหกของเราเนี่ยต้องการคือคนพื้นที่ อยากได้คนที่มีความสามารถและเป็นคนพื้นที่และเป็นคนที่เข้าถึงพี่น้องอย่างจริงจังและจริงใจ เพราะนั้นมันเลยเป็นโจทย์ให้ผมทำงานต่อเนื่องมาตลอด
น้องโบ๊ทยังกล่าวอีกว่าถ้าพี่น้องในพื้นที่ให้ความไว้วางใจให้โอกาสเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรก็จะผลักดันความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่พร้อมกับพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานการยกระดับคุณภาพชีวิตและสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในอำเภอสะเดาและอำเภอคลองหอยโข่งทุกมิติอย่างเต็มความสามารถค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตข่าวด้วยนะคะ